โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
จะหุ่นมีผมมีแต่พุงกับดุนพี่ทำ
มึงหนีป่ะน่ะมึงหนีเปล่ามึงหนีจอเปล่าจ้องดิจ้องดิเดี๋ยวนี้มันหมูแบบตะโกนนี่หว่า
ไม่ได้หนีแต่ว่า ตะโกนไหมครับ
อย่าแซวดิแซวก็ไป
เวลคัมครับทุกคนอยู่กับปั่นว่างั้น ก่อนจะไปคุยกัน
ฝนตกฝนตกพี่ฝนตก
ใครฉีดอ่ะ อ๋อก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันทั้งหมดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็พูดคุยกันนะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเควันนี้เราเข้าสู่โหมดของมหาสงกรานต์บานตะไทย
ใช่ครับพี่
ของปั่นว่างั้นแล้วครับนะฮะแล้วก็คลิปนี้เรามีเกมมาเล่นกันนะครับเป็นเกมที่
สนุก
มั้ง
ต้องสนุก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรามากันแล้วไง สงกรานต์ทั้งทีมันต้องสนุกก็เดี๋ยวตัดให้มันสนุก
ถ้าไม่สนุกอ่ะ
ลำบากคนตัดอีกแล้ว
โอเคเกมง่ายๆมากนะครับกติกามันก็คือเดี๋ยวน้องจะเปิดคลิปมาใช่เป็นคลิปน้องๆสาวสวย
ครับ คลิปให้
คลิปดัง TikTok
ในดังใน TikTok นะครับใครที่มีปฏิกิริยาต่อคลิปถือว่าคุณเป็นคนหื่นถ้าใครหื่นโดน
โดนอะไรครับโดนอะไรครับ
กระทืบ
โอ้โหหนักไปเอาน่ารัก
น่าจบแค่คลิปแรก
เอาแบบฉีดน้ำกันกระจุ่มกระจิ๋มนะ
ปิ้
โอ
ครับ
วปิ้ว
เคครับผม
หรือทาแป้งถ้าสมมุติว่าคุณแบบมีปฏิกิริยาแค่อีกเราจะฉีดปิ้วปิ้วปิ้วแต่ถ้าคุณมีปฏิกิริยาตุ้ย
ฉีดน้ำไปเบาๆ อายม้วนน่ะ
ผมจะทา
เขินม้วนเลยอ่ะ
ไอมวย
แป้ง
ผมจะชโลมคุณด้วยดินสอพอง
ผมจะทาแป้ง แต่เมื่อกี้น้องดูตั้งใจที่จะทำร้ายเรามากๆเพราะฉะนั้นเราจะมีกติกาเพิ่มก็คือ
ใช่
สมมุติว่าพวกเรา3คนรอดแม้แต่คลิปเดียวแค่คลิปเดียวนะแต่ว่าต้องรอด3คน
ถูก
น้องโดน
ผมยิงไม่เลี้ยง
พร้อมครับพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่ เกมแรกกับดาว TikTok ครับ ถ้าใครหื่นโดน
อะไรอ่ะยังไม่ตอนนี้นะ
กูแพ้คนใส่แว่น กูเห็นคนใส่แว่นไม่ได้ ธรรมดา
เราจัดการเลยไหมครับ
โดนดิโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว สบายครับโธ่แค่นี้เอง
เธอชอบหุ่นมีผมมีแต่พุงกับดุนพี่ทำ
มึงหนีป่ะน่ะมึงหนีเปล่ามึงหนีจอเปล่าจ้องดิจ้องดิ
ไม่ได้หนีแต่ว่าเคยไลฟ์ไว้แล้วคลิปนี้
ชอบเหรอไอ้สัตว์เอ้ยชอบแบบกล้องอ๋อ
เพลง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 
ผมชอบคนนี้นะจริงๆแล้วอะแต่ว่าผมชอบเวลาเขากินมากกว่าเมจิ
นี่เป็น
มาเขาถ่ายคลิปกินงี้เหรอ
ใช่โดนไหมโดนไหมงั้นโดนน้องโดนเนาะ
โดนดิ
โอ้นี่รออะไรอ่ะ
โอ้ยเฮียนี่มันหมูแบบตะโกนนี่หว่า
ตะโกนไหมครับ
อย่าแซวดิแซวก็ไปดิ
โอเค ฟังนะ คือเรื่อง
เอา ใส่เต็มที่เอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไอสัตว์เอ้ย
นิดนึงอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลย เพลงนี้
เออบางทีมันเพลงอะบางทีไอ้
อ๋อ
มันทำให้มันบิวอารมณ์
นึกออกป่ะ เออ
เฉยๆผม
ไม่มีอะไร
โดนฮะโดนครับ
โดนไอ้เหี้ยเหรอ
เดี๋ยวเข้าหู
โดนเลย
เพลงอะไม่นี่เพลง
อ๋อ เหมือนไอ้กัปตันมันดูจนชินแล้วอ่ะไป
แต่แม่งดูบ่อยอ่ะเออทรงนั้นอ่ะ
เราจัดเลยครับพี่
เฉยๆเลือกคลิปเฉยๆมาก
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอเนี่ย
เฮียรออะไรอ่ะ
อันนี้ไม่นับ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่นับ
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องแป้งหน่อยวะ มันต้องแป้งหน่อยวะเอา
รออะไรอ่ะ
โอ้ โหเยอะเชียว
ไอ้เหี้ยแสดงว่าเราชอบผู้หญิงสายตลกว่ะ
Part แรกจบไปแล้วค่ะ
โอเคเราต่อไป part 2ครับผม
เติมเติม
น้องพันรักแมว
อ๋อคนนี้เหรอ
ไอ้กัปตันหรือเปล่า
ไม่
อ๋อดูบ่อยแล้วดูบ่อยแล้ว
คนนี้ผมเฉย
ดูบ่อยแล้ว
ได้เยอะลั่นเลยเมื่อกี้โอ้
ไอสัตว์มึงขี้โกงอ่ะ
ไม่ไหวไหวไหว
พี่ปันไม่ดูเลย
หันหนีเลยอ่ะ
ดูอีกรอบได้ไหมอันเนี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว คนละนานด้วยและยาวด้วย
ลูกกูน่ารักเสมอ
มัน4EVE ไม่ได้หรอกพี่ปั่นอ่ะเอาจริง
อ้าวมึงเอาคืนไปเลย
ไม่เล่นแล้วรอบเนี้ย ผมชอบหมวยดิวคนเนี้ย
หมวยไหนไม่มี
ฮะ ผมเราจัดน้องดีกว่าไม่ได้แล้ว
มันเตรียมมาได้ โบ๊ะแววมาก
เฉยๆมากเลยเอา
เฮ้ยระวังระวังระวัง
โดนยิงเลือดสาดแล้วนะ
เ
หนูถ้าไม่ใช่4EVE หนูไม่เรียกพี่หรอกลูก
แจกไหมอุ๋ม
ไม่จะรอด
โอ้โหมึงมาดูกูทางนี้
ว้า
กูทนไม่ไหวจริง ไม่ทนไหวพี่มาขนาดนี้
พี่ปาน
อะไรก็มันจบไปแล้วไง
อ๋อนี่ไปแล้วไง
ไอ้เหี้ยโดนข้างเดียวด้วยไอ้สัส
เก็บทรงเก็บทรง
มึงเอาไปเอาปืนไป
เก็บทรง ฮะ
ล่อพี่เขาอ่ะไอ้ห่า
ไม่ได้ล่อใครเลยครับ
กูไม่เชื่อ
ทำไมลูกสาวกูเยอะจังวะกูว่าเยอะไปแล้ว บอกแล้วว่าถ้าไม่ใช่โจลินน่ะหนูไม่ได้กินพี่หรอกลูก
ไอ้เราก็เก็บทรงเก่งซะด้วย
แถม
ไม่ใช่แล้ว
จริงพี่โทษเลยขอโทษจริง
ไม่ใช่แล้ว
โทษเลยอันนี้จริงไม่ไหว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ไหว
ทำไมคลิปนี้กูโดนอยู่คนเดียววะ
จบไปแล้วนะครับ
ก็รู้เลยเนี่ย
ทำไมผมกูหนักๆวะ
ดักเหมือนกัน
โอเค นะครับวันนี้คือวันสงกรานต์อยากให้พี่หมูกับพี่กัปตันลองคิดซิว่า สงกรานต์ที่เรารู้สึกว่าปีนั้นแม่งพีคที่สุดของเราอ่ะ
วีรกรรมสงกรานต์เหรอครับ
มี วีรกรรมสงกรานต์ที่เรารู้สึกว่าพีคหรือว่าเราไปเจอมาแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ที่นี่หรือสงกรานต์หรือว่าแบบโอ้โหสงกรานต์นี้แม่งสุดจริงๆว่ะ
ของผมมีเอาเป็นปีเรียกว่าอะไรดี
มีไหม ปีโป้
ปีแรก ปีนัง
โอเค
ไปเล่นต่างประเทศด้วย
อืม
เอาเป็นปี แรกๆที่เคยไปเล่นแบบไปกับเพื่อน
อืม
ในกรุงเทพอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบ มันตื่นตาตื่นใจอ่ะเพราะว่าเราไม่เค
ขยายความหน่อยครับไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ยเจอคนเยอะ ไม่ค่อยเข้าใจเลยไม่ค่อยได้ยิน
<laughs>
ไม่เคยเจอคนเล่นเยอะขนาดนี้ไงพี่
อืม
อ่ะทั้งแถวสยาม
อืม
สีลมข้าวสารอะไรเงี้ยก็แบบไปแล้ว ไม่รู้ใครรู้ปลาน้ำแข็ง
อืม
มาน้ำแข็งปุ๊บเครื่องบินลงอะไรอะ แล้วก็แบบ มันจะมีเมื่อก่อนมันจะมีบางที่ที่ยังไม่บังคับเล่นแป้งหรือแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเอาปืนฉีดน้ำเข้าไปได้แต่ห้ามเล่นแป้งหรือบางที่ก็
ปกติเล่นแป้งเล่นไงพี่
ฟรีสไตล์
ไม่คิดไม่ทันคิดไม่ทันโทษทีโทษทีมึงเร็วไปหน่อยนึง
ต่อครับต่อต่อต่อ
เออ
ลืมไปหมดแล้วเรื่องทีนี้
วันนั้นอ่ะไปอีกที่หนึ่งมาไปรู้สึก น่าจะมาจากสยาม แล้วจะไปแล้วก็รถขับผ่านพอดีก็เลยโบกรถ
ไม่ใช่ โอ้ยมันสมาธิไม่มีเลยเนาะ
เออมันไม่ได้มันรบกวนไง
อืม
เออแล้วทีนี้จะไปน่าจะศาลาแดงมั้ง
อืม
เออไปศาลาแดงทีนี้เขาบอกว่าห้ามเอาแป้งดินสอพองเข้านะครับกันก็หันกันซ้ายหันขวากัน ก็เลยไม่รู้
ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน
เออ
ทำไง
ชโลมกูซะ กูเป็นมัมมี่เลยวันนั้นนะ
ชโลมเป็นไงครับตอนนั้นหน้าตาเป็นไงครับ
โอ้โหไม่เคยเห็นเลย
ตอนนี้มีสอง
ไปหาอินเสิร์ตที่อื่นเอา <laughs> แล้วก็ชโลมแล้วก็บอกว่า เออไม่ต้องกลัวข้างในเขามีน้ำแล้วเขาก็ฉีดมึง
อืม
แล้วมีไหมครับ
เดินเข้าไปครึ่งชั่วโมง
<laughs> ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
เป็นมัมมี่นะ
<laughs> ตัวแข็ง
เออเสือกรถน้ำเสือกไปจอดอยู่อีกฝั่งถนนไงแล้วมันไม่ได้ฉีดมาถึงฝั่งที่ผมเดินอ่ะ
อืม ไม่มีใครจะขอน้ำให้เขาล้างหน้าหน่อย
ก็เขาก็เล่นแบบ
ไม่พอ
อ่ะ
ฉีดพอประมาณอ่ะไม่ได้ถึงขั้นแบบเออ
อ๋อปิ้วปิ้ว
โอ้เป็นมัมมี่แล้วนะ
อ่ะกัปตันมีไหม
คือต้องบอกว่าผมแบบว่า ส่วนใหญ่สงกรานต์จะแบบว่าได้เล่นตั้งแต่เด็กแล้วเพราะงั้นตอนเด็กมันก็ไม่มีอะไรก็คือเล่นน้ำปกติ
อ่า
แล้วพอโตมาก็พี่ๆผมเริ่มไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ยพอเล่นต่างจังหวัดมันต้องมีรถใช่ไหมอยู่บนกระบะแล้วพอเขามีกฎห้ามขึ้นกระบะอีกเนี่ยก็โอ้ไม่ได้เล่นไปทำบุญอย่างเดียว
อืม อืม
อืม
แต่ว่าผมเล่าเรื่องวันไหลแทนได้ไหมงั้น
ได้ได้
เอา เอาเหอะขอให้มันอยู่ในช่วงสงกรานต์ moment สงกรานต์
ก็คือวันไหลผมก็กลับมาเล่น แถวรังสิตครับมาร้านหนึ่งร้านขึ้นโต๊ะ
อืมอืม
ชื่อร้านเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋อ
แล้วโคตรลับ
โอเคโอเค
ร้านขึ้นโต๊ะ
รู้เลยร้านไหน
เอ้ยไม่มีอะไรเลยก็สนุกดีอะไม่มีอะไรผมก็สาด ส่วนใหญ่ก็สาดแบบสายเดียว
แค่นี้
ก็ซัดเอามันมากันเถอะ
แค่นี้ เหมือนมันคิดได้ว่าไอ้เหี้ยภาพไม่ดีว่ะก็เลยไม่เล่า
ไม่เอาแล้ว
เอาไม่ก็คือผมเปิดถังมาแล้วก็พอเล่นหมดปุ๊บเพื่อนผมคนนึงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเปิดเพิ่มเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงแล้วก็เปิดมาเลยจัดมาสาดกันโคตรมันเลยตอนเช้าเก็บตังค์หารเท่า
อืม
อ๋อโดนต้ม
เปื่อยเลย
สัตว์เอ้ย
ของพี่อ่ะมีไม่มีอะไรแต่ว่าสามารถไปเล่าได้ที่
ไม่มีนะ
ไปดูได้ที่คลิปก่อนพี่เล่าไปหมดแล้วก็
โอเค
ถ้าใครอยากดูไปดูคลิปสงกรานต์ปีที่แล้วได้พี่เล่าไปหมดแล้วนะครับเฮ้ยแต่ว่าถ้าจะมูสงกรานต์ที่เรามีไอ้นี่ร่วมกันจำที่ร้าน ร้านมันปิดไปแล้วพูดชื่อได้แหละ
ใครแม็ก
ไคแม็ก แล้วก็พอเราไปถึงปุ๊บอ่ะมันจะมีบ่
อ่าอ่า
อข้างหน้าไอ้เหี้ย
บ่อนั้นอ่ะเป็นบ่อไม่ใช่บ่อน้ำดีอ่ะเออ
เป็นไม่มันเป็นคือมันเป็นมันไม่ใช่น้ำแย่หรอกมันคือบ่อเหมือนประมาณบ่อน้ำเลี้ยงปลา
เออเออ
แล้วพวกพี่อ่ะก็หาน้ำมาสาดกันไม่ได้กูก็ไปตักจากบ่อเนี้ยมาสาดปลุ่ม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 สักพักหนึ่งเอ๊ะน้ำมันก็เต็มตลอดก็ไปตักมาสาดปึ้ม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 ตักก็ไปตักน้ำมาตลอดแล้วพอเดินออกไปพร้อมกันมีเหมือนแบบ LGBTQ+ คนหนึ่งอ่ะนอนเล่นน้ำสาดโยกโยกอยู่ในบ่อมึงและไอ้น้ำพวกนั้นอ่ะพวกกูอ่ะคือเอามาสาดเล่นกันอยู่อ่ะ
จะสาดคนอื่นใช่ไหมครับ
เออ
ใช่แล้วบางคนเดินผ่านก็คือ
ใช่ใช่ใช่คนอื่น
ล้างตีน ล้างตีนแบบล้าง
มันคือบ่ออะไรอ่ะมันคือบ่อน้ำ
มันบ่อน้ำอ่ะ
มันคือบ่อแบบ
ธรรมชาติ
น่าจะบ่อเลี้ยงปลาเก่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นบ่อเหมือนแบบว่า เหมือนสถานที่เขารู้สึกว่าเป็นสถานที่ธุรกิจเขาอยากให้มีน้ำอยู่ในสถานที่
อืม
แค่นั้นแล้วก็จะมีแบบต้นไม้ปลูกในน้ำ
อ๋
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ
คือตอนแรกก็สาดกันเต็มเพราะเราไม่เห็นไงไปสาดมาเล่นน้ำน้ำน้ำ
แต่ง
คนเดินผ่านปุ๊บอุ้ยตีนเปื้อนล้างตีน
ละ
แต่ปิดไปแล้วร้านนี้สนุกมาก
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้นะพี่
โอเคครับก็สงกรานต์ปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยเนาะเดินทางก็รักษาสุขภาพรักษา
ใช่
ความปลอดภัย
เนื้อรักษาตัว
รถลา
รัก เดี๋ยวนะครับผู้สนับสนุนเราเข้าอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็น
เงี้ยว
การบินไทยการบินไทย
การบินไทยนะครับ
ใช่ไหม
รักคุณเท่าฟ้า โอเคนะครับก็อยากให้คุณขึ้นเครื่องบินกันด้วย
เอาถ้าใครขึ้นเครื่องก็ระวังระวัง
รถลา มีบ้าง
คือมันเป็น7วันอันตรายนะครับที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าก่อนไปก่อนกลับนะทุกคนต้องเดินทางให้มันปลอดภัยนะครับแล้วก็ดื่มไม่ขับนะครับกับแท็กซี่
ใช่ ครับ ถูกต้องกับแก๊ปก็ได้
เดี๋ยวนี้ กับแก๊ปก็ได้หรือกับโบก็ได้แต่โบก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวนี้มีโบแบบแปลกๆอยู่
หรือ อ่าระวังระวัง หรือถ้าใครขับไปแล้วแล้วแบบ
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังก็ขออวยพรแล้วกันนะครับเป็นตัวแทนช่องปั่นนะอวยพรให้คนที่ดูอยู่นะครับขอให้ปีใหม่ปีนี้นะครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับตื่นมาเจอเงินแสน
ครับ
หลับไป ปลุกตัวเองด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่องปั่นว่างั้น See you again your next clip จ้า
สาธุ ครับสาธุ สาธุครับสาธุ สาธุ
มึงสนุกแหละกูว่ามึงชอบสงกรานต์มากๆอ่ะ เป็นคนที่รักสงกรานต์